สวัสดีครับ มื้อนี้ มาทดลองครับ เห็นต้นมันต้นนี้บ่ครับ จักสิตายหรือยังนะครับ ผม ทดลองโดยใส่วิธีการน้ำผสมปุ๋ยครับ ปุ๋ยเกลือครับ อ่า สูตร ผมก็จำสูตรบ่ได้ <laughs> สูตรสิบห้า อ่าเก้าสิบแปดยังประมาณนี้แหละครับ ปุ๋ยเขียวๆนะ ผมก็จำบ่ได้ อ่า ผมผสมกับน้ำสองร้อยลิตรครับ ต่อถุงหนึ่ง นะครับลองเบิง มันสิตายแล้วว่าตายแล้วล่ะครับ ผมก็เลยลองปั๊มหัวใจมันเบิง มันตายก็บ่เป็นหยังครับบ่ถือว่าบ่เสียดายครับไหนๆมันก็เหี่ยวลงแล้วมันสิตายแล้วนะครับ ก็ต้องลองเบิงครับ นะลองปั๊มหัวใจมันเบิง มันสิเป็นจังใด ผมก็สิขุดลงนะครับ ขุดลงจาก พุ่นละเห็นเห็นเห็นรากมันพุ่นละครับ จนเห็นรากครับ ขุดลงไปเลย นะครับ คาดว่ามันม้วนนี้ ตอนปลูกผมบ่ได้แซ่แซ่ลำมันครับ อ่า รากมันก็เลยเดินหน่อยๆนะครับ จักสีซอยมันจังไดนะครับไหนๆมันก็สิตายแล้ว ผมก็เลยใส่วิธีการนะครับ กรอกน้ำปุ๋ยลงไปแล้วก็เจาะฝานะครับ เจาะฝาแล้วผมก็เอาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ถมดินไว้นะครับ ถม ถมไว้ถมไว้ถมไว้ถมแน่นๆนะครับ ถมแน่นๆอ่าคูนดินขึ้นสูงๆแน่จังหน่อยครับ เอาดินขึ้นสูงๆแน่เพื่อลด อ่าความร้อนของอันอากาศครับ เข้าไปในขวดในน้ำมันจะเฮ็ดให้ดิน กับน้ำมันร้อนครับ ก็เลยลองเบิ่งครับ ไหนๆมันก็ตายแล้ว ถือว่า ถ้ามันบ่ตายก็ถือว่า แก้ปัญหาได้ครับ ถ้ามันตายก็แสดงว่าตายผ่อนส่ง ค่อยๆให้มันตาย ต้องลองเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้ครับ ไหนๆมันก็เป็นจังซี่แล้วนะครับ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้อง อ่ะผู้ใดมักวิธีการของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับ เดี๋ยวสิหาวิธีการใหม่ๆมาทดลองเบิ่งครับ ผมก็บ่รู้ดอกว่ามันสิเป็นจังได นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผมสวัสดีครับ